ครับ สวัสดีครับทุกท่าน ครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง EASY โจ๊ะ Channel นะครับEP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ หลังจาก EP 1ถึง4นะครับ เป็นที่โด่งดัง มากมายก่ายกองกันในโลกโซเชียลนะครับ ก็น่าจะขึ้นไปต้นๆของประเทศไทยแล้วมั้ง ก็ วันนี้มาพิเศษนะครับ คลิปที่แล้วจะเห็นว่านั่งพูดไปแล้วก็จะมีการปิดป้องนะครับเพราะไม่อยากให้เห็นชื่อบริษัทนะครับ เดี๋ยวเขาจะ ว่าเราเอานะครับ ก็มีเซ็นเซอร์ด้วยเห็นไหม เซ็นเซอร์นะครับ เพื่อจะไม่ให้เห็นชื่อบริษัทนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเรือนะครับ มันมีอยู่ว่าผมนั่งดูข่าวนะครับสะเทือนใจมากๆเลยเห็นว่า มีลูกเรือนะครับ ตายนะครับ ลูกเรือตาย5 ศพนะครับ ผมนี่อะไรเนี่ย ยังไงมันรู้สึกว่า อะไรเรือยังเป็นแค่ลูกเรือนะเอาไปวิ่งเล่นเอาไปวิ่งหาปลาหาอะไรกัน ทำไมไม่เอาแม่มันไป ผมคิดว่าโหมันคนเราเนี่ยโหใช้งาน กระทั่งลูกเรือยังใช้งานนะครับ ไม่น่าเชื่อก็ลูกเรือจะไปว่ายน้ำเป็นอะไรนะ คิดแบบ คิดไปคิดมาโอ้โหรู้สึกสงสารลูกเรือมากๆเลยยังเป็นเด็กอยู่เลยนะยังตัวเล็กๆเหมือนเราแบบลูกคนเราเนาะตัวเล็กๆก็ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำให้แข็งแรงก่อน ถึงจะใช้งานเอาไปเข้าโรงเรียนเนาะนี่เอาลูกเรือไปหาปลา คนเรานี่ แย่จริงๆเลยครับ <laughs> ก็มาคิดถึงทำไมเรือหาปลายังมีลูก ทำไม แล้วเรือดำน้ำเราล่ะ เราจะซื้อแม่เรือมาราคาแพงๆทำไมเนาะ แม่เรือราคาเป็นหมื่นล้าน ทำไมเราไม่ไปเมืองจีนที่เขาผลิต ไปดูแม่เรือที่มัน แม่เรือดำน้ำที่มันท้องแก่นะแล้วก็ไปดูว่ามันมีลูกกี่ตัวนะครับ ถ้ามีเอ๊ะ มีลูกกี่ตัว ไปดูว่ามันมีลูกไหมมันถ้าตรงเนี้ยมีลูกเราก็จองลูกมันไว้นะ5 ตัว 10 ตัวก็จองไว้แล้วก็เอาลูกมันมาเลี้ยงนะ ลูกเรือดำน้ำเนาะ เรือประมงยังมีลูกเลยอะ ผมคิดว่าเรือดำน้ำก็ต้องมีนะผมว่าไงก็ต้องมีแน่ๆต้องมีลูกแน่ๆเราก็ไปหาลูกแม่ที่มัน เป็นแม่แบบท้องแก่เราก็ไปจองไว้พอมันออกลูกมาเราก็มาเลี้ยงเนาะมาป้อนข้าว <laughs> เนาะป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนอะไรให้พอมันแข็งแรงพอมันเริ่มโตมาหน่อยเริ่มตะกอตะกอมันนิดนึงเอง ไม่ใช่ไก่เนาะไก่ตะกอ เริ่มกระทงกระทงนิดแล้วก็มาหัดดำน้ำ หัดให้มันดำเสร็จอะไรเสร็จพอมันเริ่มดำแข็งพอเริ่มเป็นเรือที่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นเรือดำน้ำผู้ใหญ่ ก็ผมคิดว่า ใช้ประโยชน์จากมันก็คือ ไปดำไปบ้านลุงพลก่อนเลยเอ้ยเราจะไปหานักไข่ก่อนผมดำไปหานักไข่ก่อนดีกว่า
Okay.
หานักไข่วัดเจดีย์เนาะที่สีชนนะครับ ดำไปนะไปหานักไข่แล้วก็จุดธูปกันใครอยากไปก็จุดธูปจุดเทียนไหว้กันไปใครได้เลขอะไรก็มาแชร์กันนะครับ หลังจากนั้นก็กลับมามุดลงไปจากอ่าวไทย โผล่ไปทะลุนู่นมุกดาหารนู่นนะครับแม่น้ำโขงก็ไปบ้านลุงพล ไปไหว้ลุงพลไปอะไรต่ออะไรอาจจะเจอ หมอปลาด้วยนะก็ไปหมอปลาเจิมด้วยนะคิดในแง่ดีนะเจิมเรือ <laughs> แล้วอาจจะหยุดพักบ้านลุงพลสักคืนนะก็มาคุยเรื่องเรือกันให้หมอปลาท่องคาถาให้นะ ท่องคาถาแล้วก็เอาเราพวกเราก็ที่ไปก็เอาแป้งเอาอะไรไปทาเรือนะ ทาเพราะว่ามันมีอยู่ลำหนึ่งผมเห็นว่า ถ้าเราแป้งไปทาเนี่ยมันน่าจะมีอะไรในเรือเหมือนกันเพราะมันมีแม่ยานางเนาะ เห็นลำนั้นไหมงวดที่แล้วงวดก่อนหน้านี้ที่มันออก เด็กบ้าบอกก็แตกที่ว่า9มากันไหลมันเป็นไข่งูเลยนะครับ <laughs> ดีไม่ออก9ทั้งหมดนะ9 9 9 9 9 7 9มาอย่างบ้าคลั่งเลยนะ ก็นี่นะครับที่ผมคิดนะครับผมว่าถ้าทำได้มันจะดีมากเลยเนาะ จะได้ไปช่วยปลอบใจลุงพลด้วยเอาพวกข้าวของไปฝากลุงพลเนาะ
Okay.
คนอาจจะหิวกล้วยอะไรก็เอากล้วยเอาผลไม้ไปฝากเนี่ย
Marine hold joint 130 130.
คิดยังไง โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังอีกครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ